รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ รายการอุ่นใจใกล้หมอมาประจำทำหน้าที่เสนอเนื้อหาสาระที่น่ารู้น่าสนใจให้ประโยชน์ที่ช่องเก้า เอ็ม คอท เอช ดี แห่งนี้ เรามาพบกันทุกวันจันทร์ถึงวันพุธเวลาประมาณบ่ายโมงห้าสิบนาทีนะครับ สิบนาทีของเราก็จะเป็นสิบนาทีที่มีค่าสำหรับท่านผู้ชมที่จะได้ได้ชมในส่วนที่เอ่อเป็นประโยชน์ต่อในเรื่องของการดูแลรักษาเมื่อเกิดปัญหาโรคภัยเบียดเบียนครับ อย่างเช่นในกรณีของโรงพยาบาลสุขุมวิทนำมาเสนอในวันนี้นะครับ ก็เป็นผู้สูงวัยที่เจอปัญหาข้อไหล่ติดครับ เรื่องข้อไหล่ติดนี่เป็น ถือว่าเป็นของคู่บ้านคู่เรือนนะครับ เพราะว่าผู้สูงวัยประจำบ้านเนี่ยก็มักจะเกิดปัญหาข้อไหล่ติดเนี่ยถ้าหากว่าไม่ค่อยได้ใช้อวัยวะในการที่จะเคลื่อนไหวอย่างสม่ำเสมอแล้วก็มากพอที่จะทำให้หินปูนเนี่ยไม่ทันที่จะเข้ามาเกาะนะครับ เพราะฉะนั้นตรงส่วนนี้เมื่อเกาะแล้วเนี่ยนะครับก็จะทำให้เกิดปัญหามากก็คือในเรื่องของความปวดนี่แหละครับ สุดท้ายก็ไม่สามารถที่จะ ทุเลาเบาบางด้วยตัวเองต้องไปพึ่งพาหาหมอครับ แล้วเดี๋ยวนี้ก็อย่างเช่นที่โรงพยาบาลสุขุมวิทนะครับ ก็มีศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูหรือว่า ศูนย์บำบัดความปวดเนี่ยนะครับ Pain Rehab Center ก็มีการใช้เทคโนโลยีทางการแพทย์ หลายๆอย่างมาตรวจวินิจฉัยแล้วก็บำบัดรักษาควบคู่กันไป ติดตามจากคุณหมอวรวัฒน์เอียวสินพานิชแพทย์ผู้ชำนาญการทางด้านเวชศาสตร์ฟื้นฟูประจำโรงพยาบาลสุขุมวิทได้เลยครับ
ใน Pain Rehab Center ของเราเนี่ยนะครับจะมีการรักษาอาการปวดที่ครอบคลุมตั้งแต่มีอาการปวดน้อยและปวดมากนะครับในการคนไข้ที่มีอาการปวดน้อยก็จะมีการให้บริการในเรื่องของ ให้ยาทำกายภาพบำบัดนะครับแต่ในกรณีคนไข้ที่มีอาการปวดอย่างรุนแรงนะครับเช่นอาการปวดจากหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทหรือปวดจากตัวโรคมะเร็งนะครับเราก็จะมีทีมแพทย์นะฮะแล้วก็ทีมสหวิชาชีพในการที่ดูแลรักษาอาการปวดนะครับได้อย่างมีประสิทธิภาพโดยใช้เครื่องมือที่ทันสมัยยกตัวอย่างเช่นก็จะมีวิธีการใช้เข็มแบบพิเศษนะครับสอดเข้าไปนะครับแล้วก็ปล่อยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับหรือคลื่นวิทยุ ชนิดพิเศษเพื่อที่จะ ช่วยที่จะลดสามารถที่จะมีประสิทธิภาพในการลดความปวดได้เป็นอย่างดีครับ เวลาที่เราคนไข้ที่มีอาการหัวไหล่ติดนะครับเข้ามาเนี่ยเราก็จะทำการซักประวัติแล้วก็ตรวจร่างกายอย่างละเอียดนะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับ ถ้าในบางกรณีที่เป็นเรื้อรังเนี่ยเราก็จะมีการตรวจพิเศษเพิ่มเติมนะครับเช่นทำ ทำเอ็กซเรย์หรือส่งทำ เอ็ม อาร์ ไอ นะครับคือโดยปกติแล้วเนี่ยทำ เอ็ม อาร์ ไอ แม้ว่าจะมีความคมชัดที่สูงนะครับแต่ว่าเราจะใช้เครื่องมืออีกชนิดหนึ่งก็คือเราจะใช้เครื่องอัลตราซาวด์นะครับมาดูว่ามีความผิดปกติของ เส้นเอ็นนะครับหรือว่าเนื้อเยื่อตรงบริเวณไหนของข้อต่อนะครับจุดแข็งนะครับหรือจุดเด่นของการใช้อัลตราซาวด์ในระบบกระดูกและกล้ามเนื้อเนี่ยมันจะเห็นการเคลื่อนไหวเรียกว่าเป็น dynamic นะครับดูว่าคนไข้เคลื่อนไหวในองศาไหนและมีอาการเจ็บนะครับทำให้เราสามารถที่จะวางตำแหน่งของตัวโรคได้ว่าเส้นเอ็นอันไหนที่มีปัญหาและเราจะได้ ให้การรักษาที่จำเพาะและก็ถูกต้อง อย่างเต็มที่ครับแล้วก็สามารถที่จะเพิ่มประสิทธิภาพในการรักษาได้เป็นอย่างดีครับ
เดี๋ยวเรายังมีข้อมูลจากคุณหมอวรวัฒน์ที่จะมาพาเข้าไปชมในห้องหัตถการในการที่จะ แสดงให้เห็นถึงว่าวิธีการช่วยลดความเจ็บปวดในเรื่องปริมาณข้อไหล่ติดเนี่ยนะครับของผู้ป่วยเนี่ยนะครับ เขามีกระบวนการมีความสำเร็จมีผลคืบหน้าอย่างไรพักสักครู่เดียวอุ่นใจใกล้หมอจะกลับมานำเสนอในเรื่องนี้ครับ ท่านกำลังติดตามอุ่นใจใกล้หมอที่ช่องเก้า เอ็ม คอท เอช ดี นะครับวันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจน่าติดตามอีกวันหนึ่งทีเดียวเพราะว่าคุณหมอวัฒน์ซึ่งเป็นแพทย์ผู้ชำนาญการทางด้านเวชศาสตร์ฟื้นฟูประจำโรงพยาบาลสุขุมวิทนะครับ จะนำท่านไปชมครับไปชมว่าการทำหัตถการโดยการใช้เครื่องมือใช้เครื่องอัลตราซาวด์ในการในการตรวจในการ ขึงเลยครับตรงไหนคือที่ปวดแล้วจะต้องบำบัดด้วยวิธีไหนอย่างไรเนี่ยไปติดตามจากคุณหมอวรวัฒน์ได้เลยครับ
นี่อันนี้ก็คือเป็นข้อดีของตัวอัลตราซาวด์ก็คือว่าเวลาที่เรา test ดูแล้วก็เราเราดูว่า ตำแหน่งที่คนไข้เจ็บเนี่ยมันตรงกับตำแหน่งที่เราเห็นในอัลตราซาวด์หรือเปล่าอย่างในของคนไข้รายนี้นะครับจะเห็นว่าตรงตำแหน่งที่คนไข้เจ็บเนี่ยถ้าจะเห็นว่ามันก็จะเป็นจุดที่มีการบวมของตัวตัว ตัวเอ็นที่ทำหน้าที่ในการยกหัวไหล่จากหน้าจอครับผม มันมีรอยมีการมีการบวมของตัวเนื้อเยื่ออยู่อันนี้ก็ทำให้เรารู้แล้วนะครับว่าตัวกล้ามเนื้อมัดไหนที่มีปัญหาหลังจากที่เราใช้เครื่องอัลตราซาวด์ดู ดูตัวเอ็นเนี่ยนะครับเราก็พบว่าตัว ตัวเนื้อเยื่อที่มีปัญหานะครับก็คือเป็นเอ็นตรงบริเวณนี้นะครับก็คือ มันเริ่มจากตรงนี้นะครับเอ็นมัดนี้นะครับมีต้นกำเนิดมาจากตรงนี้นะครับแล้วก็เดินทางมาตรงนี้แล้วมันก็จะมาสุดอยู่ตรงปุ่มกระดูกตรงนี้นะครับซึ่งเป็นตำแหน่งที่คนไข้มีอาการเจ็บขอเทสนิดหนึ่งเจ็บไหมครับตรงนี้ เจ็บนะครับเนี่ย ทีนี้พอเราทราบแล้วทราบตำแหน่งหรือเอ็นที่มีปัญหาแล้วว่าอยู่ตรงบริเวณไหนเนี่ยมันจะสามารถที่จะทำให้เรา วางแผนการรักษาและเลือกใช้เครื่องมือรวมถึง ยิงไปตรงตำแหน่งที่ที่ถูกต้องนะครับได้แม่นยำมากขึ้นครับผม ตัว Ultrasound Guided Intracapsular Distension เนี่ยนะครับก็คือเป็นเทคนิคในการฉีดยาเข้าไปในตัวข้อไหล่นะครับโดยที่เราจะฉีดสารน้ำเข้าไปในปริมาณที่ มาก ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ มิลลิลิตร นะครับเพื่อที่จะไปขยายตัวแคปซูลนะครับหรือเยื่อหุ้มข้อเนี่ยให้มันมีความกว้างมากขึ้นนะครับแล้วก็จะทำให้พิสัยการเคลื่อนไหวของข้อไหล่เนี่ยนะครับ เพิ่มขึ้นได้อย่างรวดเร็วนะครับจากเดิมนะครับแม้ว่าเราจะทำกายภาพแล้วนะครับกว่าที่จะหายเนี่ยใช้เวลาหลายๆเดือนนะครับอาจจะประมาณ สามถึงสี่ เดือนขึ้นไปนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราใช้เทคนิคนี้นะครับร่วมกับการทำกายภาพเนี่ยมันอาจจะช่วยในการย่นระยะเวลาให้เร็วยิ่งขึ้นนะครับจาก สามถึงสี่ เดือนลดลงเหลือประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนครับ
อาการเริ่มแรกที่เป็นก็ ปวดแขนเอี้ยวไม่ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าปวดแขนแล้วก็แขนนี้มันจะหันไปข้างหลังก็ไม่ได้ เนี่ยทำอย่างนี้ก็เจ็บไปหมดละ ก็เลยไปหาหมอก็ไม่ค่อยดีขึ้นค่ะก็เป็นมาเดือนกว่าแล้วค่ะแล้วก็มีเพื่อนแนะนำว่าที่นี่รักษาดีมากเลยเพราะเขาเคยหายมามาที่นี่ก็ดีขึ้นค่ะ ดีขึ้นฝังเข็มแล้วก็ ฉีดยาให้แล้วก็มีเครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัยแล้วก็มีการมาเอาเครื่องมานวด ก็ดีขึ้นตามลำดับนะคะ ก็ตอนนี้ก็ดีขึ้นมากแล้วค่ะคนที่มีอาการเหมือนดิฉันอย่างเงี้ยก็ควรจะหาหมอเพราะเราดูแลเองก็ไม่ไม่ดีขึ้นนะคะแต่ที่นี่มีเครื่องไม้เครื่องมือที่ดีแล้วก็ทำแล้วก็ดีขึ้นผ่อนคลายขึ้นมากแล้วก็คงจะหายในไม่ช้านี้เพราะตอนนี้ก็ เบาขึ้นไปเยอะแล้วค่ะ
คนที่เขาไม่อยากทนความเจ็บปวดจากอาการอย่าง ข้อไหล่ติดเนี่ยเป็นเรื่องทรมานครับ เพราะนั้นก็สามารถที่จะหายได้เร็วขึ้นกลับไปใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างปกติมีความสุขเหมือนเดิมนี่ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับขอบคุณที่ติดตามอุ่นใจใกล้หมอในวันนี้โรงพยาบาลสุขุมวิทยังมีเนื้อหาที่น่าสนใจนำเสนอในตอนต่อๆไปเราติดตามกันที่นี่นะครับช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี เวลาประมาณบ่ายโมงห้าสิบนาทีวันจันทร์ถึงวันพุธวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ